แล้วสิเรา น้ำใจ นะจ๊ะน้ำใจ นะเจ้าใจของเรา เฝ้าคอยพระ มาสนใจใหญ่
เนี่ยตามขอนไม้
อ๋อ แดงเนี่ยนะ
ที่เจอ
โอเคเจอแล้วครับเนี่ย
เจอแล้วใช่ไหมอ่า
โอเคเนาะ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่พบใหม่นะพบได้แห่งเดียวในโลก
มังกรสีชมพูจริงด้วยอ่ะ
กือสีชมพูครับ หาชมได้ยากนะครับ นี่มาอยู่บนเขาหกตัวนะครับ ตรงนี้ นี่กิ้งกือสีชมพูครับ หาชมได้ยากนะครับ ส่วนมากจะเจอที่ส่วนมากจะเจอที่หุบป่าตาด
ครับพี่ตอนนี้กิ้งกือมังกรเรานี่ยังพอหาชมได้ไหมครับ
ช่วงนี้ยังมีโอกาสได้เห็นอยู่เริ่มเห็นตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนคือเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของรอบนี้ที่มีโอกาสได้เห็น เพราะกิ้งกือมังกรสีชมพูได้เห็นแค่สี่เดือนปีหนึ่งสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายน อาจจะออกไปถึงประมาณต้นเดือนธันวานิดหน่อยนะครับตอนนี้นะครับผู้คนก็มาเยี่ยมชมเมื่อวานนี้พันกว่าคนนะวันนี้น่าจะถึง สองพัน
ครับ
นะใจอยากมาเที่ยวชมข้างในเป็นสภาพป่าคล้ายป่าโบราณเหมือนป่ายุคจูราสสิกครับผมพร้อมแล้วมาอุทัยธานีเป็นเมืองรองแต่ทรัพยากรไม่เป็นรองที่ไหนครับเชิญครับ
บรรยากาศดีมากตรงนี้อากาศเย็นสบายครับ ไม่ร้อนนะครับวันที่ ของผมต้องไปซื้อใหม่ไว้ของพี่ใช้รุ่นไหนเนี่ย
ไอ อะไรวะ
หัวใจให้นึกว่าคนรู้จักกัน